คณะอุตสาหกรรมอาหาร สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้า เจ้าคุณทหารลาดกระบัง เป็นสถาบันอุดมศึกษาชั้นนำด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของประเทศ หลักสูตรระดับปริญญาตรี สาม หลักสูตร สาขาวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร สาขาวิชาเทคโนโลยีการหมักในอุตสาหกรรมอาหาร สาขาวิชาวิศวกรรมแปรรูปอาหาร หลักสูตรระดับปริญญาโท สาม หลักสูตร สาขาวิชาวิทยาศาสตร์การอาหาร สาขาวิชาเทคโนโลยีการบริการอาหารและการจัดการ สาขาวิชาการจัดการความปลอดภัยอาหาร หลักสูตรระดับปริญญาเอก หนึ่ง หลักสูตร สาขาวิชาวิทยาศาสตร์การอาหาร หลักสูตรนานาชาติ คณะของเราเน้นการพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหาร นวัตกรรม และโครงงานวิจัย เพื่อนำไปสู่การสร้างเทคโนโลยีทางอาหารที่สามารถแก้ไขปัญหาได้จริง เราจะเป็นสถาบันแนวหน้าที่ผลิตบุคลากร และสร้างนวัตกรรมเพื่อพัฒนาอุตสาหกรรมอาหาร ให้เป็นที่ยอมรับในระดับสากล